พูดคุยกันในช่วงนี้นะคะ กับพี่ปุ๋ยจิตราอมรธรรมจากบริษัทหลักทรัพย์ที่ปรึกษาการลงทุน เอฟ เอส เอส International ค่ะ พี่ปุ๋ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องจอยสวัสดีคุณผู้ชมค่ะ
ปัจจัยบวกเรามองไม่บวกเลยเหรอคะพี่
จะยิ้มไม่ค่อยออกแล้วค่ะเมื่อกี้สวัสดีเนี่ย เออ เออเมื่อวานปัจจัยบวกนะก็คือส่งออกเนาะส่งออกแล้วก็ดีกว่าที่คาดด้วยทั้งรายมันรายปีนะคะเออ
อืม
แต่ไม่คือเมื่อวานเนี่ยเราก็เห็นเหมือนกันแหละแล้วก็พอดู ยิ่งพอมาตอนเช้าเราจะเห็นโฟลว์ของหลายๆประเทศในภูมิภาคอ่ะปรากฏว่าใน ในทิปส์เนี่ยค่ะในอาเซียนเนี่ยค่ะเอ่อแนวมันออกไปขายๆแต่ว่าไทยเนี่ยโดนขาย เยอะที่สุดในอาเซียนแล้วก็ถ้าเป็นรายวันเนี่ย เอ่อ มากสุดในรอบสามเดือนนะประมาณสามเดือนกว่าซึ่งรู้สึกว่ามันมันไม่ปกติ
อืมบาทเราก็แข็งด้วยนะพี่ทุกอย่างมันคือแบบว่าเอาล่ะเราพร้อมเปิด่บ้านรับเต็มที่แล้ว
แล้วก็ถ้าไปดู ใช
แต่เมื่อวานถล่มเรามาทำไมเนี่ย
แล้วมันไม่ได้มีข่าวลบอะไรอ่ะน้องจอยมันไม่ได้มีข่าวลบอะไรเลยก็เลยเดา
อืม
ว่าอ่ะมีมีก็ไป search ตาม Google ตาม Facebook ตามอะไรบางบางบางกูรูบางสำนักก็บอกว่าเรื่องของ เอ็ม เอส ซี ไอ แต่จะบอกว่า เอ็ม เอส ซี ไอ เนี่ยกว่าจะ กว่าจะประกาศ
Effective
ก็ประมาณวันที่กว่าจะประกาศคือวันที่สิบเอ็ดกุมภาบ้านเขาบ้านเราก็บวกอีกหนึ่งวันแล้วกว่าจะ effective จริงๆก็คือสามมีนาคมก็เลยคิดว่าถ้ามันเป็นเรื่อง เอ็ม เอส ซี ไอ จริงๆมันน่าจะเร็วเกินไป แต่เรื่องลดน้ำหนักเนี่ยเออ เออมันก็เป็นไปได้แหละ เพราะว่า liquidity เราลดลง market cap เราหายไปเยอะ คือ market cap เราลงตลอดทางอะโอกาสที่จะโดนโดนลดน้ำหนักอีกมันก็มันก็มีโอกาสสูงด้วยนะคะ ก็อันนั้นใช่ แต่เพียงแต่บอกว่าถ้าเป็นเรื่องนี้มันใช่เรื่องนี้จริงเหรอ เพราะว่ามันอีก
อืม
อีกไกลอะอีกเป็นอีกเดือนอะอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่รู้สรุปว่าไม่รู้เลยว่าว่าเกิดอะไรขึ้นเท่ากับสามวันที่ผ่านมาเนี่ยฝรั่งหลอกดาวเนาะเพราะว่าซื้อทั้ง spot ซื้อทั้ง future
ใช่
แล้วก็ ไม่แน่ใจพี่ยังไม่ได้ส่งให้น้องจอยดูมั้งเอ่มตัว earning yield gap อะค่ะ
ค่ะ
คือคือคุณนิกอะเริ่มพูดว่าสักสามวันที่แล้วตอนฝรั่งซื้ออะ ว่า earning yield gap ตอนนี้ในตลาดหุ้นไทยมัน สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่าเฉลี่ย สามจุดเจ็ด แต่ปัจจุบันเนี่ย สี่จุดเจ็ด นะคะ ซึ่งทุกครั้งที่เวลามันใกล้ๆ ห้า เนี่ย SET Index มันมักจะกลับตัว ซึ่งมันสูงนะ ณวันนี้
อืม
สี่จุดเจ็ด ก็คือสูงอะ เซ็ตก็ควรจะกลับตัว ตอนนั้นนะเซ็ตอยู่ประมาณสัก พันสามร้อย ต้น ครั้งล่าสุดที่เราเจอ earning yield สี่จุดเจ็ด ก็คือตอนสิงหาของปีที่แล้วนะคะ เอ่อ ตอนนั้นเซ็ตอยู่ พันสามร้อย พอ สี่จุดเจ็ด ปั๊บ พันสามร้อย เซ็ตก็ดีดเลย
อืม
อ่า SET ก็ดีดขึ้นมาเลยแต่แต่ตอนนั้นมันมีเหตุการณ์ทางการเมืองด้วยมีการเปลี่ยนตัวนายกมีนายกปัจจุบันเนี่ยนายกท่านปัจจุบันเนี่ยเข้ามานะคะแล้วก็ฝรั่งเป็นคนซื้อไม้แรกเลยนะคะสองสามเดือนหลังจากนั้นก็ตามมาด้วยวายุภักษ์ตามมาด้วยสถาบันในประเทศที่ซื้อนะคะก็แล้วงวดเนี้ยพอดีเลยเอ่อสามวันที่แล้วเนี่ย earning yield สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่างชาติจากที่ขายขายขายในหุ้นเริ่มกลับมาซื้อ สองสามร้อย ต่อวันแล้วก็เริ่มเอ๊ะแล้วก็ฟิวเจอร์ก็เริ่มมี
อืม
long position สักไม่ได้เยอะสัญญาหรอกอืมเราก็เลยแบบจับแพะชนแกะ
ใช่
bias ด้วยมั้งอยากให้หุ้นขึ้นก็เลยคิดว่ามันน่าจะกลับนะแต่พอเจอเมื่อวานก็งงแล้วค่ะแต่สุดท้ายนะก็กลับมาอยู่ที่ fundamental อยู่ดีแหละว่ากำไรของเราเป็นยังไง outlook ไปข้างหน้าเนี่ยเป็นยังไงหุ้นหลายตัวค่ะถ้าเราย้อนกลับไปดูสมัยโควิดเนี่ยอย่างยกตัวอย่างตัวเอราวัณเนี่ยที่ที่นิกเจออ๋องเจอนะคะ Market Cap ตอนนี้เท่ากับตอนเอ่อปิดเมืองนะปี สองพันยี่สิบ เท่ากับตอนปิดเมืองแต่กำไรตอนนี้โตกว่าสมัยนู้นเท่าตัว
อืม
อืม
โอ้เนี่ยมันเป็นมันเป็นความสงสัยอะพี่ว่าเออกำไรโตนะทุกอย่างดีเออราคาลงไม่ตอบสนองใดๆเลย
มันก็ไม่ควรเนาะ ซีพีออ ใช่ ก็แสดงว่าเราโดนโดนเราโดน derate พี อี ลงมา อย่างยกตัวอย่าง ซี พี โอ อย่างเงี้ยค่ะเอ่อเอ่อตัวราคาหุ้นตอนเนี้ยพี่ว่าน่าจะต่ำนี่ห้าสิบห้าเนาะตอนปิดเมืองเราห้าสิบ
ใช่ห้าสิบห้ายี่ห้า อืม
เอ๊ะก็ประมาณนี้เหมือนกันนะห้าสิบห้าสิบห้าประมาณนี้ใกล้ๆอ่ะตอนปีสองพันยี่สิบตอนปิดเมืองอะค่ะ
ค่ะ
เอ่อแต่กำไรสมัยสมัยนู้นนะปีสองพันยี่สิบอ่ะตอนนั้นกำไรไตรมาสละสักสี่พันปัจจุบันไตรมาสละหกเจ็ดพันเออทำไมอ่ะมันก็ไม่มันก็ไม่ควรราคาหุ้นจะอยู่ตรงนี้เนาะอืมตลาดหุ้นเนี่ย
อืม
SET Index เนี่ย พี อี อยู่สัก สิบสี่ สิบห้า เท่าปัจจุบันนะคะแต่เราบอกว่าอุ้ยมันมีตัวที่ พี อี โดดอ่ะเราดึงเดลต้าออกไปก็ได้
อืม
เราดึงเดลต้าออกมานะ พี อี ของตลาดก็คือ สิบสาม สิบสาม คือถูกนะถ้า สิบสาม เราก็จะเกาะกลุ่มกับทิปส์ละแล้วเราก็ถูกพอๆกับเกาหลีแล้วเนี่ยแพงกว่าเกาหลีนิดนึงซึ่งมันก็ไม่ควรจะ
อืม
สิบสามนะก็กลับมาที่ fundamental อะค่ะกลับมาที่รุ่นรายตัวเพราะว่าเมื่อวานนะถ้าเราเห็นมีตลาดหุ้นลงแรงๆแต่มันมี เอ็น เอส แอล อะอะมันมีเขียวไม่กี่ตัวละค่ะแต่ เอ็น เอส แอล เนี่ยเป็นหนึ่งในไม่กี่ตัวที่เขียวก็มานั่งหาว่าเพราะอะไรอ่ะพี่ต่ายบอกว่า เอ็น เอส แอล ไตรมาสสี่อ่ะคือเขาเป็น High Season อยู่แล้วแล้วเราก็คิดว่าไตรมาสสี่ต้องดีอยู่แล้วแต่ก่อนหน้านี้ลงมาจนแบบเอ่อเสียขวัญกันหมดนะคะแต่กำไรดีพอต่ายไปนั่งดูอีกทีจริงๆอ่ะต่ายบอกว่าเออพี่กำไรน่าจะดีกว่าที่คิดด้วยแหละที่เคยคิดว่าจะดีอ่ะมันน่าจะแบบดีกว่าที่คิดอีกนิดนึงอ่ะสำหรับไตรมาสสี่ก็เลยคิดว่าสุดท้ายก็กลับมาดูที่กำไรดูที่ fundamental จริงๆอะค่ะคิดว่าน่าจะเป็นแบบนี้นะคะ
โอ้เพราะว่าบางทีเราจะมาหาเหตุผลให้กับตลาดบางทีมันก็เหนื่อยเกินไปเหมือนกันนะพี่ <laughs> จริง
น่าจะเป็นเหตุผลเฉพาะตัวคือไม่รู้เขาคิด
เมื่อวานนี้ตอนคิดประเด็นว่าจะจะถามพี่ปุ๋ยเรื่องอะไรดีนะแบบเอ้ย
ค่ะ
มันมันก็หาเหตุผลมา มามาตอบยากเหมือนกันนะในบางเรื่อง
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อืม
อันนี้ไม่เท่าไหร่ อันนี้เป็นภาพรวม ถ้าอย่างนั้นพอเรากลับมาโฟกัสที่พื้นฐานของหุ้นรายตัว แน่นอนว่าตอนนี้มันจะเป็นช่วงฤดูการประกาศงบของ Real Sector และ Real Sector ที่เราคาดว่าน่าจะลง น่าจะไม่ดี น่าจะไม่ดี
ค่ะ
ก็เป็นข่าวมาก่อนหน้านี้หมดแล้ว แต่ไม่หยุดลงพี่ เอานี้เลยวันนี้เลยบอกว่าขอยกตัวอย่างอย่างปูนใหญ่ละกัน คาดว่างบจะออกมาไม่ดีนะ
ค่ะ
ทุกคนรู้หมดแล้ว แต่ทำไมราคาไม่หยุดลงพี่ น่าจะรับไปเยอะแล้วยัง
เพราะว่า
รับไปหมดหรือยัง หรือว่ามันจะมีอะไรเซอร์ไพรส์อีก
ใช่ละไป เอ่อ บอกไม่ถูกเลยเพราะว่าแต่ว่าถ้าถามว่าทำไม ลงอีกเนี่ย เอ่อ Outlook มั้งคะพี่เดาว่า Outlook นะทุกคนอาจจะ กำลังคิดว่า Outlook เนี่ยเขาจะเป็นยังไงแต่ว่าหลายท่านน่าจะเห็นตามรายการต่างๆแล้วนะที่ Chemical อะตัวธุรกิจปิโตรเคมีในโลกนี้อะค่ะน่าจะใช้เวลาอีกสักปีกว่าในการฟื้นตัว Supply วันนี้มันเยอะกว่า Demand คือ Demand โตตามไม่ทันนะคะ เพราะฉะนั้นธุรกิจปิโตรเคมีแน่นอนเป็นตัวที่ เอ่อฉุดกำไรของ SCC ไม่ได้แค่ SCC คนเดียวนะปิโตรเคมีทั้งกลุ่มนะคะแต่บังเอิญในไตรมาสสี่เอาเฉพาะไตรมาสสี่ก่อนนะที่จะประกาศสัปดาห์หน้าเนี่ยนอกจาก chemical เขามีอีกสองธุรกิจสำหรับปูนใหญ่ก็ไม่ได้เป็นตัวช่วยอีกสองธุรกิจก็คือเรียกว่าไม่มีตัวช่วยเลยทั้งสามธุรกิจไตรมาสสี่เนี่ยนักวิเคราะห์ได้มีการแบบประมาณการทำเราทำประมาณการกันไปแล้วนะคะ เอ่อในตลาดที่เห็นทำกันประมาณอย่างของเราเองเราทำไว้ว่าน่าจะขาดทุนสักหลายร้อยล้านถึงเกือบพันบาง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 สำนักวิจัยก็เป็นร่วมร่วมพันเอ่อบางที่อาจจะมองว่ามีกำไรแต่กำไรก็คือบางมากแบบหลักร้อยล้านบาทอะไรประมาณคือตัวเลขไม่หนีกันน่ะแต่แต่โทนดีกว่าโทนคือโทนไม่ดีซึ่ง
อืม
น่าจะรับรู้ไปแล้วอะเพราะว่าบทวิเคราะห์เห็นมีในตลาดตลาดกันตึงใช่ไหม
อืม
ก็อย่างที่น้องจอยบอกว่าถึงประกาศออกมาตัวเลขประมาณนี้ไม่น่าตกใจละเพราะว่าเรารู้ละแต่คิดว่ามองไปข้างหน้ามากกว่าปีนี้ปีหน้าเศรษฐกิจจะโตยังไงจีหลักๆแหละจีนนะคะจะฟื้นยังไงน่าน่าจะเป็น น่าจะเป็นแบบนี้แล้วก็เมื่อวันจันทร์นะแต่มันก็เป็นข่าวเก่าอะ ข่าวเก่าก็คือเมื่อวันจันทร์นี้วันที่สิบอะค่ะทาง Fitch Rating เขาเอ่อมีการทบทวน Rating อะนะคะแล้วก็ปรับ Outlook ไม่ได้ปรับ Rating นะปรับ Outlook คือของตัว
อืม
SCC อันนี้ถ้ามันหลายวันแล้วอะสี่ห้าวันแล้วมันก็ไม่ควรจะ Impact เมื่อวานนะก็ search เอาใน Google ในไหนก็ได้ตัว Fitch เนี่ยค่ะเขาปรับ Outlook นะคะจากเดิม stable มาเป็น negative เหตุผลก็คือเอ่อหนี้สินสุทธิต่อ EBITDA คือ net debt เอ่อต่อ EBITDA เนี่ยมันสูงเกินกว่าหุ้นกู้ที่เขาได้รับระดับ A บวกนะคะก็เลยต้องปรับเรตติ้งถ้า A บวกเนี่ย net debt ต่อ EBITDA มันควรจะสัก สี่จุดห้า เท่าไม่เกิน ของปูนใหญ่เนี่ยโดยการคาดการณ์ของของ Fitch เนี่ยเขามองว่าน่าจะไปสักหกประมาณ หกถึงเจ็ด เท่า เขาก็เลยปรับ outlook ลงมา แต่ถ้าจะพูดถึงคนถือหุ้นกู้เนี่ยไม่ได้ต้องกลัวเรื่องสภาพคล่องของ SCC เลย สภาพคล่องเขาเขาดีเขาดีมากดีดีห่างไกลคำว่าจะมีปัญหาเรื่องสภาพคล่องเลย ส่วนเรื่องการขาดทุนเรื่องอะไรที่เราจะเห็นนะมันเป็นหน้างบมันเป็นตัวเลขทางบัญชี ในนั้นมันมีค่าเสื่อมที่เป็น non cash อมอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นก็นั่นแหละก็ว่าไปตามทางบัญชีตามสภาพนะ แต่เรื่องกระแสเงินสดไม่ได้น่าห่วงเลย
อืม
แต่มันก็เป็นมันก็เป็น sentiment ลบไงแต่มันก็เกิดขึ้นตั้งแต่วันจันทร์นะคะ
แต่ทุกเรื่องเป็นข่าวลบหมด แต่เป็นข่าวลบที่ไม่ได้เป็นข่าวลบใหม่
ใช่ใช่เลย
เราเห็นราคาหุ้นของปูนใหญ่นะคะ จริงๆอ่ะตอนที่เขาอยู่แถวๆสามร้อยทุกคนรู้สึกว่าโอ้เป็นหุ้นเป็นหุ้นพื้นฐานดี ไม่มีใครปฏิเสธนะพี่ปุ๋ยว่าปูนใหญ่เป็นหุ้นเป็นหุ้นพื้นฐานดีเมื่อก่อนนะ เป็นหุ้นพื้นฐานดี อยู่ไปยังไงก็อยู่คู่กับตลาดหุ้นไทยแน่นอนไม่มีล้มหายตายจาก อันนี้ยังเป็นคอนเซปต์นั้นอยู่ เพียงแต่ว่าณวันนี้สิ่งที่เราเห็นก็คือราคาหุ้นของปูนใหญ่เนี่ย ลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆพอหลุดสามร้อยปุ๊บลงเรื่อยๆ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 จนมาถึงณวันนี้ โจทย์สำหรับใครที่เป็น เอฟ ซี หุ้นปูนใหญ่ โจทย์ยากขึ้นทุกวันนะพี่ปุ๋ย แล้วธุรกิจก็มาดูเหมือนว่าจะยังไม่มีโอกาสฟื้นด้วย การที่เขาจะถือหุ้นนี้ต่อหรือเขาจะตัดสินใจทำอะไรกับหุ้นตัวนี้นะวันนี้ มันทำอะไรได้บ้างไหมคะ
เอิ่ม จริงๆแล้วก่อนหน้านี้ดี ดีในคือตัวปิโตรเคมีเป็นตัวนำแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรสังเกตนะคะว่าเจอจุดเพลี่ยงพล้ำก็คือในช่วงหลังจากโควิดเป็นต้นมา
อืม
เหตุก็คือเนื่องจากว่า
อืม
commodity ทั้งโลกทุกชนิดเนี่ยเขาพึ่งพาการบริโภคของจีนประมาณสักก็ต้องมีหนึ่งในสามพอหลังจากโควิดเป็นต้นมาจีนไม่ฟื้นเลยอย่างที่พวกเราเห็นนะ จี ดี พี จีนไม่ได้โต แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนในอดีต แล้ววันนี้ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ต้องลุ้น เพราะฉะนั้นพอจีนหายไปจากกับคือเศรษฐกิจจีนแย่ลงเท่านั้นแหละ มันก็ impact ตัว commodity ทุกประเภท ไม่ใช่แค่ตัว chemical พี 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 อี เม็ดพลาสติก ไม่ใช่แค่นี้ ทุกประเภทเลยนะคะ ที่ต้องพึ่งพาจีน ก็เลยปูนใหญ่อาจจะตัวใหญ่หน่อย Market Cap ใหญ่หน่อย แล้วก็ความคาดหวังเยอะหน่อย ก็เลยกลายเป็นสปอตไลท์ให้เราเห็นนะคะ ก็เลยตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาปูนใหญ่ก็เลยไม่ได้ ไม่ได้กลับไปเหมือนเดิม วัน เอ่อ วันนี้ถ้าจีนยังไม่ได้กลับมาสบายดี เราก็ต้องกลับไปลุ้นจีนแล้วค่ะ ไม่ได้กลับไปสบายดีเนี่ย มันก็ลำบากอะสำหรับปูนใหญ่คือปีที่แล้วจีนออกบาซูก้าก็แล้วออกเอ่อ
อืม
stimulus package ชุดใหญ่ก็แล้วเพียงแต่ว่าเม็ดเงินตรงนั้นมันยังไม่ได้ลงมาที่ข้างล่างตรง consumer อ่ะมันยังมันยังไม่ได้ลงมาที่ consumption นะคะเขาไปแก้เรื่องอ่าหนี้แบงก์เรื่อง property เรื่องอะไรก็แล้วแต่ถ้าเมื่อไหร่อีกสักระยะหนึ่งก็คาดหวังนะคะว่าจะเป็นครึ่งหลังปีนี้เม็ดเงินตรงนั้นมันค่อยๆลงมาสู่ข้างล่างประชาชนแล้วการบริโภคการจับจ่ายค่อยๆดีขึ้นเนี่ยสถานการณ์ทุกอย่างอ่ะมันน่าจะค่อยดีขึ้นแต่เอาจริงๆโดยภาพรวมอ่ะสำหรับเคมีเนี่ย packaging จะฟื้นเร็วกว่าภาพที่พูดเมื่อกี้ packaging น่าจะฟื้นในครึ่งหลังแต่ตัว chemical ของปูนเองอ่ะน่าจะไปฟื้นเอาครึ่งปีหน้าเผลอๆอาจจะอาจจะครึ่งหลังของปีหน้าด้วยซ้ำไปมันต้องอาศัยการฟื้นตัวของจีนของโลกให้ได้พร้อมเพรียงกันประมาณนี้ส่วนเอ่อเอ่ออีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องของปันผลที่เมื่อกี้น้องจอยบอกว่าเป็นเป็นที่แบบเอ่อใครๆก็นี่ใช่ไหมเรื่องปันผลปันผลยังไงก็จ่ายตามกำไรแต่ว่าเขาก็คือคุยกับทางปูนปูนก็
ค่ะ
เอ่อเขาเรียกอะไรนะก็แคร์ stakeholder ทุกๆทุกๆกลุ่มทั้งผู้ถือหุ้นทุนทั้งผู้ถือหุ้นกู้ก็เชื่อว่าบอร์ดจะพิจารณาเรื่องของปันผลเนี่ยอย่างดีละค่ะแต่สุดท้ายแล้วมันก็ต้องตามกำไรที่ทำได้ในแต่ละปีนะคะอาจจะได้น้อยหน่อยในปีที่แล้วปีนี้อะไรอย่างเงี้ยปีหน้าแต่ก็ก็เนี่ยประมาณนี้หุ้นกู้ไม่เป็นไรเลยนะคะจ่ายตรงจ่ายอะไรไม่มีปัญหาค่ะส่วนหุ้นสามัญเรื่องปันผลอาจจะได้ไม่ได้เท่าเดิม
อืม
แล้วก็มาถึงจุดนี้อืม
พี่ปุ๋ยถ้าอาทิตย์หน้าเขาประกาศงบออกมาแล้วเป็นไปตามที่ตลาดคาดเอาแบบเอาขาดทุนเต็มที่เลยนะพันล้าน
ไม่รู้ละ
มันจะมีอะไร
ของเฉพาะ คิว สี่ นะ
ใช่มันจะมันจะมีอะไรเซอร์ไพรส์
อ่ะ
มากกว่านี้ไหม
เซอร์ไพรส์มากกว่านี้เหรอ ไม่ควรจะมีนะคะยกเว้นว่าจีนเพลี่ยงพล้ำและทรุดลงไปอีกอ่ะซึ่งก็ไม่น่าจะเป็น
อืม
แต่ว่าพอประกาศออกมาแล้วตรงตามคาดเนี่ย ไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองก็ยังไม่ฟื้นอย่างอย่างที่บอกอ่ะน้องจอยว่าตัว chemical วันเนี้ย มันใหญ่สำหรับรายได้ของเขาแล้วก็ต้องใช้เวลาอีกปีอะปีปีกว่าสองปีก็ยังไม่ฟื้นเพียงแต่ว่าแค่ภาวนาว่าอย่าไหลลงใช่ไหมแค่ภาวนาว่าธุรกิจมันถึง
อืม
bottom แล้วก็แล้วกันก็น่าจะเป็นแบบนั้นในไตรมาสสี่อะค่ะ
อืม ค่ะอันนี้อยากให้คุณผู้ชมตามตามปูนใหญ่พี่ใหญ่ในฐานะพี่ใหญ่ไปด้วยเพราะว่าจริงๆถ้าพูดถึงธุรกิจปิโตรเคมีก็สภาพไม่ต่างกันเท่าไหร่นะคะพี่ปุ๋ย
ใช่ใช่แบบเดียวกันเลยค่ะ
อืม อ่าวันนี้คุยกันลึกๆนิดนึงสำหรับหุ้นของปูนใหญ่หุ้นที่จริงๆจอยกับพี่ปุ๋ยอยู่ในวงการนี้มาพอสมควรเนอะคือบอกปีเดี๋ยวคุณผู้ชมตกใจ <laughs> เพราะว่าอยู่อยู่มาพอสมควรคือเราคุยเรื่องปูนใหญ่ตลอดเวลาอยู่แล้วแต่ณวันนี้คือพอมาเห็นราคาหุ้นปูนใหญ่แล้วก็แบบ
<laughs> ค่ะ
ก็สะท้อนสะท้อนใจนิดนึงนะพี่ปุ๋ยที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทของปูนใหญ่ อ่ะแต่ว่าเป็นมุมมองแล้วกัน
เอ่อ
เพราะว่าสรุปสุดท้ายแล้วราคามันก็สะท้อนกลับไปที่ fundamental นั่นแหละ แล้วก็รวมไปถึงปัจจัยอื่นๆค่ะ
พอ fundament ค่ะ ค่ะน้องจอยเห็นเอาเป็นเอ่ออย่าอย่าฟังแค่คนคนเดียวแล้วกันนะคะนักวิเคราะห์เนี่ยเราก็ดูในตลาดตลาดเนี่ยเราดูได้จากเอ่อ settrade dot com ก็ได้ใครมี
อืม
Bloomberg หรืออะไรหาจากนักวิเคราะห์ก็ได้ตอนนี้เฉลี่ยเฉลี่ยรวมกันเนี่ย target price จะอยู่ประมาณสัก ร้อย เอ่อเฉลี่ยนะคะร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบสองร้อยประมาณเนี้ยสองร้อยบวกลบนิดหน่อย
อืม
เห็นเห็นมีตัวเลขร้อยห้าสิบก็มีนะที่เป็นราคาเป้านะก็มีเหมือนกัน
ค่ะ
ก็เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือว่าเอ่อคิดว่าไม่น่าจะต้อง คือวันนี้มองมองไม่ออกว่าจะกลับไปห้าร้อยแปดร้อยเหมือนเดิมเพราะว่าตัวธุรกิจเองอะธุรกิจของโลกใบนี้มันก็เปลี่ยนไปอะค่ะมันเปลี่ยนไปเยอะตัวธุรกิจเปลี่ยนไปเยอะเอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
มันอาจจะไม่ได้ทำธุรกิจแบบเดิมๆได้นะคะซึ่งปูนใหญ่เขาทราบเขาปรับตัวอยู่แต่เขาไม่ได้จะสามารถจะฉีกตัวไปทำเช่น Data Center บางบางท่านถามบอกว่า
อืม อืม
โลกไป Data Center ทำไมไม่ทำมันไม่มันไม่ได้มาอย่างนั้นมันมันคนละทักษะคนละคนละ คนละคนคนละสมองคนละความชำนาญนะคะเขาจะยังอยู่ในธุรกิจแบบนี้แต่ว่าทำอะไรที่มันเป็น high value added product เยอะขึ้นลูกค้าต้องการแบบไหนโลกไปทางไหนเขาไปแบบนั้นแต่จะอยู่ในกลุ่มอย่างเงี้ยอยู่ในอะไรที่มันเป็นความชำนาญ market share เป็นคนใหญ่เป็นคนเบอร์หนึ่งเพียงแต่ว่าจังหวะตรงนี้มัน
อื ม
มัน มันลำบากอะปีปีปีนี้สองปีนี้อะค่ะ
ค่ะ แต่ที่สำคัญก็ตามเศรษฐกิจจีนด้วยอย่างที่พี่ปุ๋ยบอกถ้าเขาไม่ฟื้น
แล้วก็ ถูก
เราจะฟื้นเดี่ยวๆโดยที่ไม่มี demand ก็ไม่ได้เนาะ
ไม่ได้ก็เอ่อเห็นมีบางท่านบอกให้ฟังว่า
อืม
supply ในโลกประมาณสักสิบกว่าตัวตัวปิโตรเคมีนะคะสิบกว่าล้านสิบสิบสามล้านตันแต่ demand วันนี้มันยังแค่แปดเก้าล้านตันมันยังไม่เจอกันก็แสดงว่ามัน oversupply ไอ้แปดเก้าล้านตันเนี่ยกว่า demand จะค่อยๆโตกระดึบกระดึบกว่าจะมาชน supply จริงๆมันน่าจะไปอยู่ปีหน้าก็ใช้เวลาในการฟื้นตัว
อืม ค่ะ อ่ะ ได้ วันนี้ชัดเจน ในส่วนของปูนใหญ่เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเขาประกาศงบเสร็จแล้วเดี๋ยวเราตามกันต่อด้วยนะคะ ว่าจะมีอะไรไหมจะมีแผนอะไรสำหรับการรองรับการปรับตัวของเขาในไตรมาสถัดไปด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณพี่ปุ๋ยมากค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ